ตัวเองห้ามชัก5
อ่ะ
วัน
ตัวเองไม่ใช้คำศัพท์หยาบคายเที่ย
<laughs> ห้ามมีน้ำออกมา5 วัน
ฝันเปียกมัน control ไม่ได้บอกว่า
อีก5 วันนะคะ เจนมีนัดตรวจ เรียกว่าอะไรอะตรวจไข่กับตรวจเนี่ยเหรอ เขาจะต้องมาชักที่นี่ มีคำถามไหมคะ
มันควรอยู่ประมาณไหน
ก็แล้วแต่ ตัวเอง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  ตัววิ่งตัววิ่งดิ
ค่ะนี่ก็คือจะแจ้งข่าวดีเนาะโดยรวมก็คือ
ชักว่าวไม่ออกทำยังไงล่ะ
5 วันโอเคนะ
แล้วนุกได้อะไรอ่ะ
ทำไมมันหยุด5 วันไม่ได้อะเราไม่เข้าใจอะ
ปกติผู้ชายเขาวันละ3 ที
ตัวเองพูดอย่างนี้ได้ไงตัวเองนี่มันออกสื่อคือสามารถตรวจได้เลย
แปลว่าวันศุกร์นุกต้องไปสำเร็จความใคร่ที่นู่น
ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวอีก5 วันเรามาเจอกันนะคะ เมื่อกี้คุณนุกบ่นว่า
คิดมาทั้งอาทิตย์เลยว่าพรุ่งนี้นุกต้องไป ช่วยเหลือตัวเองข้างนอกสถานที่นอกจากบ้านตัวเองจริงๆอ่ะ
นุกต้องไปชัก
<laughs>
<laughs> เตรียมพร้อมยังนี่ไม่ได้หลัง <laughs> ไม่ได้หลังมา5 วันแล้วใช่ไหมหรือมีแอบโกงหรือมีแอบโกง
อีกวันหนึ่ง ไม่มี
ถ้าพรุ่งนี้นะทุกคนเป็นพยานกับเจนถ้าพรุ่งนี้นุกออกมาไม่เยอะนะมึงเอ้ย
คือของ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนก็อยู่กับนุกนะคะ ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นมากๆ นุกนี่คือตื่นเต้นสุดแล้ว เพราะวันนี้เขาจะต้องมาชักที่นี่ <laughs> น้องเจสซี่จะมาดูแลพวกเราก็คือเป็น Influencer Marketing นะคะ ของที่ไหนเอ่ย
Beyond IVF by Meko นะคะ เป็นสถาบันที่ดูแลผู้มีภาวะบุตรยากใครอยาก้มีบุตรฝากไข่หรือหากทำลูกแฝดหรือมาตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือฉีดวัคซีนที่สำคัญนะคะ
โอ
มีตรวจอสุจิของผู้ชายด้วยค่ะ
ครบวงจรบอกก่อนนะคะว่าเจนจะมี2คลิป ซึ่งคลิปแรกเนี่ยจะเป็นคุณนุกเป็นพระเอกในเรื่องนี้ เพราะว่าของผู้หญิงเนี่ยจะมีการตรวจนานนิดนึง คือต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนหน่อย ก็คือต้องวันที่มีประจำเดือนถึงจะมาตรวจได้นะคะ เพราะอันนั้นเนี่ยเลยจะเป็น part 2 ก็ตอนนี้นะคะรอคุณหมอแล้วก็เดี๋ยวพาคุณนุกนะคะ เข้าห้องเชือด คืออะไรน้องเจสซี่น้องเจสซี่จะไปช่วยคุณนุกหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ แต่นี้เป็นออนไลน์ให้คุณผู้ชายได้เลือกเองได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
รู้
ก็คือกด
ชอบแนว
เทคนิค
เว็บไซต์
ไหน
ชอบแนวไหนพิมพ์เลยอันไหนสัมภาษณ์นิดนึง Japanese Western ชอบแบบไหน Passionate
อนิเมะ ชอบอนิเมะก็อยากรู้เหมือนกันนะบางทีก็มานอกสถานที่มันประมาทชักว่าวไม่ออกทำยังไงล่ะ
เราต้องแบบลบความกังวลตัวเองลบความตื่นเต้นของตัวเอง
อย่าเครียดนะคะ
นี่ตัวเก่ง
เครียด
อย่าเครียดนวดมือนวดมือต้องใช้มือ
หมดแล้วเนี่ย
ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะต้องใช้มือนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่ให้ดูห้องเมื่อกี้เราแอบดูให้เธอแล้วว่าห้องมันโอเคหรือเปล่า เพราะกลัวเธอจะแบบเรื่องมาก
เรารู้ได้แบบไหนอะไรคือโอเค
อะไรเงี้ยอ่ะฉันรู้
รู้ได้ไง
เนี่ยเราดูว่าจะมีแสงกาแล็กซี่แต่ไม่มีแสงกาแล็กซี่แต่ว่ามีวอลเปเปอร์อยู่นะ นั่งตรงโซฟานุ่มๆนี้แล้วก็ทำเลยไอ้ดิปกติผู้ชายคือยังไงอะ
ผู้ชายปกติก็วันละครั้งนะในกลุ่ม
อ๋อเหรอมันเครียดเหรอ มันอะไรอะ
บันเทิง ดูเสร็จปุ๊บเสร็จในนี้ใส่เข้ากระปุกปิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปิดนะคะ
กดปุ่มเขียว
สีเขียว
แล้วค่อยไปล้างมือ
ใช่ค่ะ
มีคำถามไหมคะ
มันควรอยู่ประมาณไหน
ก็แล้วแต่ บางคนมันไม่อสุจิไม่เท่ากันนะคะ
นี่เขา zero way อะไรนะ demonstrate
ขอลองนั่ง
นั่งสบายไหมคะให้ช่วยแบบช่วยอะไรไหมคะตัวเอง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  สนุกสนุก
เขาถอดเสื้อผ้ากันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เขาก็ต้องถอดกางเกงดิตัวเองตัวเอง
นี่จะไม่มีอารมณ์
นี่นะคะคุณนุกกำลังเลือกหนังที่พึงพอใจนะคะ
เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
เขาบอกเขาจะเสร็จใน15 วินะ
หนูไม่เชื่อ เพราะว่าด้วยความตื่นเต้น อย่างน้อย15นาทีถึง30นาทีเรามาจับเวลากันดีกว่า
โอเคได้เดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตรอไม่ต้องรีบก็เดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันรอเฮ้ย ไม่เคยเล่นเลยเล่นไม่เป็นว่ะ หลักการคืออะไรอ่ะ ดูง่ายนี่ เราต้องได้ก่อนที่นุกเขาเสร็จนะเราต้องได้ก่อนนะ เราต้องได้ก่อนที่นุกเขาเสร็จ นี่นะคะคุณนุกบอกว่าเขาจะเสร็จภายใน15 วิสุดท้ายก็คือ15 นาทีแล้วยังไม่เสร็จเราก็เลยมาขับรถเล่นกันต่อ C Class Coupe ตัวนี้นะคะอ่ะเรามาลองขับกัน นี่พวกเราไปขับรถเล่นมาแล้วรอบหนึ่งเล่นเซิร์ฟสเก็ตจนเล่นเป็นแล้วคุณนุกยังไม่ออกมาจากห้อง มาแล้วนะคะมาแล้วเป็นไงคะประสบความสำเร็จไหมคะ
ไม่ค่อยเนาะ
พูด
จังหวะชักกระตุกอ่ะมันก็ต้องเขย่าใช่ไหมมันก็ต้องสั่นใช่ไหมมันก็ไม่นิ่งอ่ะแล้วมันจะเล็งไงให้ลงแก้วแล้วพอแบบพอหยุดให้มันนิ่งใช่ไหมมันก็ออกไม่สุด
ก็จะแบบผึบผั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 บ
เจรู้ได้ไง เมื่อกี้นุกจับเวลาละเกือบ50นาทีเกือบ50นาที
นานที่สุดในชีวิตเลยไหม
นานสิ นานมากอ่ะความจริงนะมันติดปัญหาขัดคือเพราะตอนแรกมันผ่านไป20นาทีแรกอ่ะ
หนังก็รันอย่างนี้เนาะก็นอนดูหนังอะไรอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนุกไปกดโดนปุ่มเร็วที่จอเขาปุ๊บแล้วจอก็ดับนุกแบบเอ๊ะแล้วทำยังไงดี
หยิบมือถือขึ้นของตัวเองขึ้นมาเปิดดูเอง
ชินแต่ของผู้หญิงนะคะคืออย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยจะได้ปรึกษาคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วคุณหมอเนี่ยก็คุยกับเจนเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะนัดเจนใหม่ทีวันที่เรามีประจำเดือนนะคะเพราะว่าเราต้องมาดูฮอร์โมนปัจจุบันเราก่อนว่าฮอร์โมนเราเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บไข่กันนะคะจะอยากจะเอาปล่อยคลิปนี้เร็วๆเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูของนุก ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูของนุกกันนะคะว่าเป็นยังไง ดูวิ่งดูวิ่งดิเนี่ยหลายคนเลยทักทายเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อยลูกน้อยตัวเองดูลูกเร็ว
ถ้าสมมติคนนี้เป็นหมันคือมันจะไม่มีวิ่ง
ใช่ไม่มีตัวเลย
เอาละค่ะรอผลครบ1ชั่วโมงนะคะตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์นะคะคุณดาวนะคะก็จะมา
ข่าวอะไรข่าวอะไร
บอกข่าวดีว่าของนุกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ค่ะนี่ก็คือจะแจ้งข่าวดีเนาะโดยรวมก็คือ ปกติดีนะคะ ถือว่าโอเคเลย
ไม่เป็นหมันลูกไม่เป็นหมันโอเค
ค่ะส่วนของแลบเรานะคะเราก็จะเทียบผลจากองค์การอนามัยโลกเนาะโดยรวมนะคะ
ค่ะ
ตัวอสุจิทั้งหมดนะคะ ก็เป็น
300 ล้านตัว
นี่
อ๋อ
ที่
168 ล้านนะคะ
หนึ่งเหรอ
168ถือว่าเยอะหรือน้อย
หนึ่ง
เยอะมากเลยค่ะ
เอาเยอะมากเหรอ
Reference อยู่ที่ 39 ล้านก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับ
ว้าว
18 ล้าน
ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ
โหนี่ 3 เท่าเหรอนี่คือมีมากกว่า 3-4 เท่าเลย
ใช่ค่ะ โอเค ถ้าต่ำกว่านี้ก็คือจะอยู่ในกลุ่มที่ผู้มีบุตรยากแล้วในเรื่องของความเข้มข้นนะคะ
อ๋อ
ควรที่จะมากกว่า 15 ล้าน วัดได้อยู่ที่ 56 ล้าน
โอ้โห
ก็
ของดีของดี
ส่วนของปริมาตรหรือ volume นะคะ ควรจะหลั่งได้มากกว่า 1.5 ml นะคะ อันนี้ก็คือตรวจวัดได้ 3 ml ก็ viability นะคะ การรอดชีวิตของตัวสเปิร์มนะคะ ควรที่จะมากกว่า 58% นะคะ
58 58%
อันนี้ได้อยู่ที่ 72%
โอ้คือน้องอยู่ได้นาน
เป็นแบบ active น้อง
อ๋อ
active ดีมากนะคะ ด้านของ morphology อยู่ในเกณฑ์ที่ normal ก็คือรูปร่างรูปทรงหัวคอหางนะคะ ก็อาจจะมีผิดปกติบ้างเล็กน้อยนะ ทางด้านของ motility นะคะ เคลื่อนที่เคลื่อนไหว มันจะเคลื่อน
ความเร็วความเร็ว
ใช่
ลูกจะเป็นนักซิ่งหรือเปล่าคะจะเป็นแวนหรือเปล่า
65%นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือผ่านเกณฑ์อยู่ที่
อ๋อ
40%
อืม
ค่ะแล้ว
เป็นนักซิ่งอยู่
เดี๋ยวต้อง80ถึงบินดีเซล
ค่ะการปนเปื้อนของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว ก็คืออันนี้จะบ่งบอกถึงการติดเชื้อหรือมีการอักเสบที่ท่อมาตัวนี้ไม่พบเลย
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือผลสรุปของนุกถือว่าเย้
อืม perfect perfect
ดีนะคะก็คือดีกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำก็คือ Amazing มากตอนนี้นุกเขาก็ไม่กังวลแล้วเหลือแต่เจนนะคะซึ่งเจนเนี่ยก็ต้องอย่างที่บอกแหละว่าผู้หญิงเนี่ยต้องตรวจวันที่เรามีประจำเดือนไม่ใช่วันแรกเลยนะวันที่2นะคะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเจนจะนัดหมอใหม่ตรวจไข่ตรวจเลือดอัลตราซาวน์นะคะแล้วก็ตรวจภายในด้วยว่าโอเคหรือเปล่าเพราะงั้นนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าแน่นอนนิดนึงทิ้งท้ายเผื่อใครสงสัยเรื่องราคานะคะบอกได้เลยว่าที่นี่ฝากไข่ถูกมาก Beyond IVF นะคะราคาอยู่ที่นี่เอง 99,000 บาทนะคะสำหรับคุณผู้หญิงส่วนคุณผู้ชายเนี่ยโอ้โหถูกมาก
1,500 บาทเอง
1,500 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะหนุ่มๆสาวๆอายุประมาณ 25-35 อะไรเงี้ยกำลังดีที่สุดนะคะในการมาฝากไข่ก่อนไว้เลยฝากไข่ฝากบุตรฝากสเปิร์มต่างๆก็มาที่คลินิกนี้ได้เลยนะคะ Beyond IVF ค่ะมี2สาขาก็คือที่พระราม2และก็ทองหล่อค่ะงั้นวันนี้นะคะเรา2คนต้องขอตัวไปก่อนนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe และใครมีเพื่อนอยากจะบอกอะไรเงี้ยแบบบอกเรื่องแบบเนี้ยก็ช่วยๆประชาสัมพันธ์กันให้หน่อยนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย ตัวเอ
อืม
ง168 ล้านตัวตัวเองเยอะกว่าดาราคนไหนนะที่เขาพูดเมื่อกี้
ไม่รู้
ตัวเองนี่มันเยอะมากอ่ะ
ใครอยากมีลูก
ใครอยากมีลูกบอกเบ่งสเปิร์มบอกคืออะไรวะทุเรศ